สวัสดีค่ะชื่อเพ็ญนภาแก้วรัตน์นะคะชื่ออ้อยค่ะ บ้านอยู่ป่าบอนอาอาชีพกกรีดยางเนี่ยค่ะคนภาคใต้เราก็กรีดยางก็พอดีมีปัญหาสุขภาพกับว่าตัวเองนี่เป็นไทรอยด์เป็นไทรอยด์เป็นพิษด้วยแต่ว่าโชคดีว่ามาตรวจพบตอนที่ว่าแรกเป็นก็เริ่มว่าข้อนี่มันเริ่มโตขึ้นมานิดนึงซึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองนี่เหนื่อยง่ายพอกรีดยาง มันจะมีเหือออกมาย่อยแบบย่อยเร็วเลยค่ะย่อยย่อยอย่างเดียวถึงอันนี้ก็ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยทำไม่ไหวว่าสงสัยว่า ใส่เอ็นตัวเองเป็นต่างๆตัวเองก็อายุไม่มากใส่เอ็นเหนื่อยอ่าใส่เอ็นกรีดยางแล้วมันเหนื่อยมากมันมันมีเหือออกมากเราก็คือยังเด็กอยู่เลยใส่แต่มีอาการก็ไปหาคุณหมอก็ตรวจพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็แต่ว่าเนื่องจากเป็นระยะแรกเริ่มคุณหมอก็เลยบอกอ่าไม่ต้องผ่าตัดลองกินยาดูก่อนก็กินอยู่หลายปีมาก็ประมาณสี่ห้าปีก็ทีนี้ก็มาพบผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะของเอเจลก็มีอ่า EXO กับ UMI สองตัวก็ทานไป ตั้งแต่ว่าตอนนั้นหมอนัดอยู่สามเดือนครั้งก็บังเอิญว่าลืมทานได้แค่ประมาณกลองแหลกทีนี้ก็ไปตรวจหมอว่าอาการคุณนี้ดีขึ้นมากคุณจะ ลองหยุดยาดูไหมเริ่มอาการคุณนี้เชื้อนี่ดีมากเลยตรวจไม่พบเชื้อแล้วนะคุณลองหยุดยาไหมดีใจมากเลยค่ะวันแรกที่หมอบอกว่าอาการดีขึ้นลองหยุดยากันดีกว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ของเอเจลไหมเพราะว่ากินยามานานมากแล้วค่ะแหน่งๆคือมากินตัวนี้ได้แค่ประมาณกองนึงก็พอกินขึ้นไปกลองที่สองก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งก็หมอก็บอกว่าไม่มีเชื้อแล้วแล้วก็หมอสั่งหยุดยาไปเลยแค่ว่ากลองที่สองเองค่ะสองกลองคือยางละกลองค่ะกินก็ประมาณสองเดือน ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีเชื้อไทรอยด์แล้วแต่ว่าหมอยังนัดอยู่เรื่อยๆเพื่อว่าเชื้อจะกลับมาอีกแต่ว่ามั่นใจว่าถ้าว่าทานผลิตเอเจลผลิตภัณฑ์ของเอเจลนี้น่าว่าจะไม่มีเชื้อกลับมาอีกแล้วแน่นอนเลยค่ะก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ของเอเจลมากนะคะที่ทำให้หายจากอาการที่ว่าไม่เหนื่อยแล้วตอนนี้ทำงานได้เต็มที่เลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ